อ่าสวัสดีครับทุกคน มาถึงแล้วนะครับมาจอดรถ ไก่เยอะๆนี่รถจอดได้แล้วเดี๋ยวก็ไปดูพิพิธภัณฑ์นะฮะ นู่นอนุสาวรีย์อยู่โน่น เดี๋ยวเราไปไหว้พระพันวรัตน์กันพระเจ้าโรงแรม ที่นี่สะดวกครับมี ทางให้คนพิการ เนี่ยนะนี่ สมัยก่อนผมมายังไม่เสร็จเลยอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วสวยงาม ที่จอดรถเยอะกว้างขวาง
ใช่ ใช่มาทั้งหมดแล้วค่ะเดี๋ยววันสี่พฤษภาเนี่ยพันหก แล้วก็เดือนเนี้ยที่ที่ไม่รวมเดือนมิถุนา หลังวันที่สิบห้ามันมันมีสามยอดอะพี่ พันห้าห้าสิบพันหกเจ็ดสิบแล้วก็พันหก มันมันมันสี่พันกว่าบาท สี่พันสี่พันเท่าไหร่
สี่พันแปดร้อยยี่สิบ
สี่พันแปดร้อยยี่สิบ มันมันไม่ถึงหกพัน เมื่อกี้โทรไปที่ลูกน้องน้องถามให้เขาดู สี่พันหกร้อยแปดสิบ
สี่พันแปดร้อยยี่สิบ
คนพันหก
มาครับมากราบ
หกพัน
สมเด็จพระวันรัตด้วยกัน
เปิดเท่าไหร่นะ สี่พันแปดร้อย
โอเคนะผมกลับก่อน
อะไรนะคะ มันทั้งหมด ก็ก็ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ ใช่ค่ะพี่ มัน
โอเค
สี่สี่พัน
นี่ครับคาถาพระหุมากา
มันมันทั้ง มิ
สี่
ใช่สี่แปดสองศูนย์
เออใช่ เออ
โอเค ทำบุญกัน
มันหกพันสี่ร้อยยี่สิบ ถูกป่ะเนาะ
อะไรนะ
โอน
ไก่เยอะเลย
เมื่อกี้พรโอนไปเท่าไหร่
นี่แผนที่ท่องเที่ยว มาครับ ไปกราบพระบรม อนุสาวรีย์ นะครับ อะไรก่อนตอนที่ผมมาใหม่ๆมาตั้งแต่ตอนที่เริ่มเริ่มสร้างเลยนะ ตอนที่ อัญเชิญพระบรมอนุสาวรีย์มาเนี่ย ข้างบนเนี่ยบนท่านตอนที่ตั้งอ่ะ นอกจากพระที่จะเป็นทรงกฎอย่างอย่างเดียวนะยังไม่ใช่อย่างเดียวนะมีพระที่ทรงกฎแล้วก็จะมีนกไอ้เนี่ยนกกระยางอ่ะเต็มเลย มาบินวนรอบข้างบนน่ะบินเป็นฝูงหรือบินเยอะมากนะครับ ศักดิ์สิทธิ์นะ อนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านเนี่ย มาบอกกล่าวอะไรเลยนะครับลูกหลาน พระนเรศมากราบกันได้นะครับ ไม่ไกล ขึ้น เอ็ม หนึ่ง มาก็ได้ แล้วลงลง เอ็ม หนึ่ง มาอีกนิดเดียวก็ถึงละ ครับ แหมมาที่นี่เรารู้สึกฮึกเหิมเนาะ เดี๋ยวผมถอดรองเท้าไว้ตรงนี้แหละ ขึ้นไปกราบพระองค์ท่านก่อน หน่อยก็มากราบประจำครับมาบ่อยมากผม มากับแฟนสองสองคนจะมาละ ถอดรองเท้าจะร้อนหน่อยนะ ตอนนี้จะร้อน นี่เจ้าพระยาปราบหงสา เดี๋ยวขอผมกราบนิดนึงแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ยท่านหลับละ ปึ๊บโอ้ท่านรับเลย ท่านรับคารวะแล้วโทรศัพท์หล่น <laughs> โอเค นี่ครับคาถาสำหรับ บูชาท่าน ไปเดี๋ยวผมจะดูรอบๆ ต้นมีต้นโพขึ้นด้วย เปล่า เป็นความภาคภูมิใจเนาะของเราคนไทยทุกคนลูกหลานไทยเรานะครับ ที่เราเป็นไทยได้ทุกวันนี้ก็เพราะเนี่ยนะฮะพระองค์ท่าน เลยอย่างเดี๋ยวดูดูนะฮะที่ท่านตอนที่ท่านยุทธหัตถีนะ เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดนะผมว่าสุดยอดของนักรบเลยสุดยอดของ บุรุษนักรบอ่ะผม ผมชื่นชมทั้งสองพระองค์เลยนะครับ ทั้งมังสามเกียบหรือพระมหาอุปราชา กับพระนเรศเนี่ย เพราะว่าไม่ต้องทำให้ ไพร่พล ช้างม้าต้อง สูญสิ้นอ่ะท่านออกมา ทำยุทธหัตถีกันเนี่ยโอ้โห สุดยอดของนักรบขนลุกครับตรงนี้แล้ว โอ้ ดูเจ้าพระยาปราบหงสานะอยู่ข้างล่าง ซึ่งทุกวันนี้นะครับรู้สึกว่า ทางครูบาอาจารย์นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของผมนะ คือพระอริยะเจ้านะครับที่ท่านเคยเล่าให้ฟัง ว่า ท่านทรงมาเกิดเป็นพระอริยะแล้วก็ตอนนี้นิพพานแล้วท่านนิพพานไปแล้วเรียบร้อย ทั้งพระนเรศแล้วก็ ทั้งช้างทรงคือเจ้าพระยาปราบหงสานะครับ ก็เป็นพระอริยะเหมือนกัน ถ้าอยากรู้ว่าเป็น พระสงฆ์องค์ไหนก็ <laughs> ถามศิษย์พระป่านะครับเพราะนี้เรารู้กันในในกลุ่มของเด็กวัดพระป่า ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านก็อาจจะบอกประเทศไว้ให้เรารู้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเป็นความเชื่อ ใช้วิจารณญาณด้วย <laughs> นะครับเดี๋ยว หาว่าผมมางมงายอะไร ก็เป็นความภาคภูมิใจอ่ะอย่างหนึ่งก็ครั้งหนึ่งกับผมเคยกับภรรยากับแฟนผมเนี่ย ก็เคยได้ไปบริจาคทองเข้าคลังหลวงทองแต่งเราอะที่เราเก็บไว้อะ หมดเลยจากหมดเลย <laughs> ความภาคภูมิใจ สวยสง่า อยู่ในคลังหลวง ผืนแผ่นดินไทยอ่ะเรา ได้ช่วยผืนแผ่นดินไทยอะเนาะคือแม้แต่นิดหนึ่งก็ไม่มากมายเท่าไหร่หรอก ทองแต่งที่ผมเก็บเอาไว้ไม่รู้เก็บไว้ทำไม เอาไป เข้าคลังหลวงด้วยใช่ไหมเรา เกิดผืนแผ่นดินนี้ขี้เยี่ยวรถมา <laughs> ผืนแผ่นดินนี้มาไม่รู้เท่าไหร่นะบรรพบุรุษเราก็ไม่รู้เท่าไหร่ ทำอะไรได้ทำให้ครับ ไม่ได้เสียดายเลยชื่นตาชื่นใจ โอ้นู่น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 เจดีย์ปลงพระศพนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไป ที่นี่กว้างขวางนะกว้างขวางมาก ไม่รู้ว่า กลางคืนจะเข้ามาได้ไหมเนี่ย <laughs> ใครจะมาเดินกับผมทีเนี้ยกลางคืนเนี้ย น่าเดินนะ ถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อยเสาร์อาทิตย์เยอะนะ พื้นที่สะดวกนะพื้นที่จอดรถเยอะแยะ นะครับ ว้าว ปกติเขาจะขับรถเข้ามาผมรถจอดนู่นแหละเดินเนาะ สบายอยู่แล้ว เดินไปดูเจดีย์ปลงพระศพ คือ ที่ผมรู้ก็มาจากนักโบราณคดีนะผมอ่านอาศัยอ่านเยอะ นักโบราณคดีท่านก็บอกว่าเจดีย์ยุทธหัตถีนั้น ไม่น่าจะมีนะเขาว่าน่าจะมีแต่เจดีย์ ปลงพระศพนะครับคือผมคนเมืองกาญ ผมก็เชื่อว่าที่นี่อ่ะนะครับ แต่ทางสุพรรณนะมันก็ก็ก็ความเชื่อของเขาเดี๋ยวทางนักโบราณคดีแล้วกันเรา ไม่มีความรู้ขนาดนั้น ก็อาศัยอ่านเนาะอาศัย ดูนักโบราณคดีที่เขาสืบ ประวัติของหินของอะไรเงี้ยของ วัฒนธรรม ตำราของ หมอจีนหมอโปรตุเกสในยุคนั้นนะฮะที่ท่านเขียนเขียนไว้แปลๆมาก็ แล้วก็เอามาเทียบเคียง อย่างเจดีย์เนี่ยเจดีย์ปลงพระศพเนี่ยเป็นเจดีย์ที่ ก็ในอยุธยาสมัยอยุธยา คือเราก็เทียบเคียงตามประวัติอะนะ เราก็ ไม่รู้อะเราก็ อ่านเอาอาศัยดูเอา เพราะตอนนั้นตอนศึกสงครามจะทำเจดีย์ยุทธหัตถีใหญ่ๆก็คงไม่ใช่อะผมว่านะ อาจจะทำเป็นเจดีย์ปลงพระศพ แน่เห็นไหม นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวของผมเองนะเออไม่ใช่ไม่ใช่จะไป ไปเก่งกว่าประวัติศาสตร์นะประวัติศาสตร์อะไรไม่ใช่ผมคิดผมเองนะ รูปทรงเจดีย์เก่าเนี่ย เก่ามาก นี่รู้สึกจะบูรณะมาหลายครั้งแล้ว ที่นี่กลางคืนน่าจะมีอะไรดีๆเนาะ ถ้าเข้ามาได้นี่ใครจะมากับผมบ้างเนี่ย คอมเมนต์มาเลยนะ ถ้าเข้ามาได้นะจะพามาดู อันนั้นส่วนอนุก็จะเป็นอนุสาวรีย์อาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์ของวัดนเรศ วัดนเรศวรนะนี่เป็นพิพิธภัณฑ์ ยุทธอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ ก็ที่เขาคงเจอแล้วคงจะมาไว้ที่เนี่ย ไปเดี๋ยวเรามาแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู สมัยก่อนจะมีแค่ตรงนี้กับเจดีย์ผงกระสบนะ ก็จะไม่มี <laughs> แบบนี้นะครับจะไม่มีจะโล่งๆเลย ไม่ยังไม่สวยงามขนาดนี้ ยุคหลังนี้มาโชคดีละได้มาเห็นความสวยงาม <coughs> และจะมีม้านั่งมีโอ้ย มากันได้นะครับไม่ไกล จากกรุงเทพเท่าไหร่ วิ่ง เอ็ม หนึ่ง มาเลย เอ็ม หนึ่ง รู้สึกจะเปิดจากนครปฐมนะเข้ามาจะประหยัดมากประหยัดเวลาเยอะ ตรงอย่างเดียวแล้วมาลงที่นี่ ถนนข้างทางสวยมีนาข้าวมี อ๋อนี่พระนเรศท่านอยู่นี่ เรามากราบดูครับ มาขอพรท่าน คุณอาจจะได้เป็นเคยเป็นลูกหลานท่านมาหลวงก็ได้เป็นข้าราชบริพารเก่าของท่าน มีสามพี่น้องนะครับแล้วก็มี พระสุพรรณครับ โอ้น่าจะมี แสงของง้าว พระนางอ๋อพระนางมณีจันทร์อ๋อนี่พระนางมณีจันทร์ พระนางมณีจันทร์มีตัวตนจริงด้วย ทางโน้นเป็นพระสุพรรณ แต่ที่นี่ไม่มี เอ่อ อะไรนะ เขาเรียกอะไรปืนที่ยิงข้ามแม่น้ำสะโตง <laughs> ไม่มีนะ เพราะเพราะแสงปืนต้น <laughs> เพราะแสงปืนต้น ที่ยิงสุรกรรมาตกช้างอ่ะยิงข้ามแม่น้ำสะโตง เพราะแสงปืนต้น โอ้ ราชคตอนุสรณ์ อืม อ๋อได้เจอพิธีบวงสรวง นี่เป็นหลักฐานที่ สมเด็จ เสด็จพ่อ รอเก้าเรามานะครับ พระองค์ก็ขอสอบพระพันปีหลวงมาที่นี่ แปดไร่ โอเคไปกัน นี่พระพี่นาง พระพี่นาง ตอนตอนที่ผมมาวันนั้นไม่มีนะยังไม่มี โอ้ เจดีย์ตรงนี้สวยมาก โอเค จะเดินกลับนะ งั้นก็ผมขอจบคลิปแค่นี้นะ ไว้มีโอกาสแล้วผมจะพามาใหม่ ใครอยากจะมาตอนกลางคืนกับผมก็บอกคอมเมนต์มาได้เลย สวัสดีครับ